90 ล้านคนนะคะมากกว่า 90 ล้านคนเนี่ยมี ประชากรที่เป็น Golden Age นะคะที่เป็นวัยแรงงานเนี่ยแล้วก็ต้องการที่จะซื้อของนะคะแล้วก็ค่อนข้างจะ ชอบในเทคโนโลยีแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับ mobile technology ทั้งหลายทั้งปวงพวกนี้นะคะซึ่งทำให้เป็นตัวขับเคลื่อนในเรื่อง activity ไม่ว่าจะเป็นทางธุรกิจหรืออสังหาริมทรัพย์นะคะอันนั้นเป็นตัวหนึ่งอันที่สองคือการเกิด urbanization นะคะซึ่ง ภาครัฐเนี่ยได้ลงทุนในแง่ของ infrastructure ถึงแม้ว่ามันจะล่าช้านะคะคล้ายๆกับประเทศไทยของเรานะคะที่เรามีโปรเจกต์ค้างท่อนะคะที่จะต้องออกในปีนี้นะคะที่ต้องเซ็นในแง่ของการ appoint ผู้รับเหมานะคะในการที่จะทำให้ รถไฟต่างๆหรือว่าในเรื่องเกี่ยวกับรถไฟทางสายตะวันออกของบ้านเราให้เกิดขึ้นนะคะซึ่งเรายังมีโปรเจกต์ค้างท่ออยู่ซึ่งมันก็ใกล้เคียงกับ สภาวะของเวียดนามคือ infrastructure เนี่ย ยังล่าช้าอยู่ถึงแม้ว่ามีแผนในการที่จะพัฒนาปรับปรุงนะคะก่อสร้างเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็น metro line นะคะซึ่ง เป็นการก่อสร้าง พวกเกี่ยวกับ tollway expressway นะคะแล้วก็พวก intersection ต่างๆนะคะพวก highway ต่างๆนะคะที่ยังล่าช้าอยู่รวมถึงเขามีแผนที่จะสร้าง สนามบินแห่งใหม่นะคะ ซึ่งออกไปไม่ไกลจากโฮจิมินห์เท่าไหร่นักนะคะเพราะว่าสนามบินปัจจุบันเนี่ยก็มี การล้าแล้วนะคะซึ่งต้องการที่จะมีการปรับปรุงแล้วก็ต้องการที่จะมีการขยายสนามบินปัจจุบันไม่ว่าทั้งโฮจิมินห์หรือฮานอยนะคะแต่รัฐบาลเนี่ยก็มีแผนที่จะสร้างสนามบินใหม่ที่ฮานอยกับโฮจิมินห์นะคะ ในแง่ของ สิ่งที่ได้กล่าวมาเนี่ยมันเป็นตัว ผลักดันให้เกิด activity ทางด้านธุรกิจนะคะซึ่งมีผลกับอสังหาริมทรัพย์คือ ในแง่ของภาค Office Sector เนี่ยนะคะ ในจำนวน supply ที่เกิดขึ้นนะคะเราปี 2015 เนี่ยเราเชื่อว่าตลาดมัน bottom out แล้วก็คือ เนื่องจากว่า มี supply ของ Office Grade A เนี่ยที่จำกัดนะคะในปีนี้เนี่ยจะมีตึก 9 ตึกนะคะที่ อยู่ใน pipeline แล้วก็จะเสร็จในปีนี้นะคะซึ่งเป็นพื้นที่ประมาณ 200,000 ตารางเมตรเองนะคะเมื่อเทียบกับ total stock ของเขานี่ประมาณ 1,700,000 ตารางเมตรนะคะถ้าเราดู total stock ของกรุงเทพของเรานะคะก็ประมาณ 8.4 ล้านฉะนั้นเนี่ย sizing มันต่างกันมากเลยนะคะ ถ้าของประเทศไทยเกรด A เนี่ยเราประมาณ 1.6 ล้านนะคะ ของโฮจิมินห์เนี่ยนะคะเวียดนามเนี่ยประมาณ 200,000 ตารางเมตรนะคะ ฉะนั้นเนี่ย เมื่อมีการเข้ามาลงทุนนะคะไม่ว่าจะเป็นใน sector ของ ในแง่ของ ภาคอุตสาหกรรมนะคะที่ขับเคลื่อนเราจะเห็นว่านักลงทุนไทยเนี่ยภาคอุตสาหกรรมต่างๆก็เข้าไปเริ่มที่จะ ย้ายฐานการผลิตนะคะโดยเฉพาะภาคสิ่งทอนะคะที่เป็น labor intensive นะคะเพราะว่าที่เวียดนามเนี่ยจะถูกกว่านะคะในประเทศไทย ทำให้มี activity ตรงนั้นแล้วก็การขยายตัวของบริษัทต่างๆที่ ต้องการเปิด operation ที่เวียดนามนะคะโดยที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกบริษัท insurance company finance company นะคะ manufacturing technology พวกนี้เนี่ยจะเป็นตัว ขับเคลื่อนแล้วก็ทำให้เห็นว่า demand นี้มันค่อนข้างแข็งแรงนะคะ ในแง่ของค่าเช่าเนี่ยนะคะค่าเช่า ของโฮจิมินห์นะคะกับฮานอยเนี่ยจะต่างกันโฮจิมินห์เนี่ยเนื่องจากว่ามันจะค่อนข้างจะเป็นเมืองที่มี demand ของบริษัท MNC มากนะคะซึ่งบริษัท MNC เนี่ยก็ ขาดแคลน supply ที่ก่อสร้างใหม่นะคะ ทำให้ occupancy rate เนี่ยค่อนข้างจะสูงนะคะมี vacancy rate ประมาณ 4% เองถ้าเทียบกับในกรุงเทพเนี่ย vacancy rate เนี่ยประมาณ 8% นะคะฉะนั้นเนี่ยเรายังเห็นว่าตลาดเวียดนามในแง่ของ office sector เนี่ย demand ยังค่อนข้างยังแข็งแรงอยู่แต่ว่าขาด supply ที่เป็นเกรด A นะคะเข้ามาในตลาดนะคะทำให้ยังเห็นว่าอยู่ในสภาวะที่ราคาค่าเช่าเนี่ยขึ้นนะคะแต่ว่าไม่ได้ขึ้นมากมายนะคะ ขึ้นประมาณค่อนข้าง marginal ประมาณ 4% 3% เองนะคะ ถ้าเรามาดูในภาคของ retail นะคะ retail เนี่ยมันก็จะมี retail ใน Central Business District นะคะหรือว่า District 1